สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการ ลงคะแนนนะครับ ตามตัวชี้วัดนะครับ เราได้พูดถึงการแจงคะแนนตามตัวชี้วัดไปแล้วว่าคะแนนเต็มเท่าไหร่ ทีนี้เราจะมาลงคะแนนตามตัวชี้วัดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณครูทุกท่านนะครับ คลิกเข้ามาที่ระบบบริหารงานวิชาการ จากนั้นให้คุณครูคลิกไปที่ระบบปพ5ปพ6ตัวนี้นะครับ และจากนั้นนะครับคุณครูก็มาเลือกรายวิชาที่คุณครูจะลงคะแนน ซึ่งผมจะลงในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป .6 นะครับ ห้องที่ผมสอนก็คือห้อง 2 นะครับ ทีนี้ก็ เมื่อกี้เราบันทึกไปแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้ว ทีนี้เราจะมาบันทึกคะแนนเก็บตามตัวชี้วัดนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ สมมุติว่าคุณครูจะเลือก บันทึกคะแนนระหว่างเรียนเทอมหนึ่งนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวชี้วัดก็จะขึ้นมาว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเราเรียนวิชาอะไรบ้างที่เป็นคะแนนเก็บของเรา เห็นไหมครับ ตัวชี้วัดที่ 1 6 8 10 นะครับ จะเป็นตัวชี้วัดที่ ผมสอน ในเทอมที่1นะครับ และมีคะแนนเก็บในเทอมที่1นะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็ให้คุณครู นะครับลงคะแนนได้เลย ถ้าสมมุติว่าคุณครูอยากให้คะแนนเต็มทั้งหมดนะครับ สมมติว่าเต็ม4คะแนนนะครับ คุณครูก็คลิกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวเลข2ตัวนี้จะไม่เปลี่ยน แต่เวลาคุณครูคลิกบันทึกนะครับ คะแนนก็จะเปลี่ยนนะครับ คะแนนก็จะเปลี่ยนผมลองคลิกบันทึกนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วกลับเข้ามาดูใหม่ครับ สังเกตว่าจะเป็น4คะแนน แล้วมีคุณครูบางท่านถามมาว่า แล้วช่องขวามือคืออะไร ช่องขวามือคือคะแนนเต็ม ในส่วนของ คะแนนระหว่าง เรียนเทอมหนึ่งนะครับ ก็คือคะแนนเก็บเทอมหนึ่งนั่นเอง ซึ่งผมเพิ่งลงไปแค่2ตัวชี้วัดนะครับ อีกตัวชี้วัดหนึ่งผมลงไป 1.5 นะครับ ก็เลยบวกกับ4ตัวนี้ได้ออกมาเป็น 5.5 นะครับ ฝั่งขวามือไม่ต้องสนใจนะครับ คะแนนเต็ม 25 นะครับ ระหว่างเรียนของผม ซึ่งที่จริงมันต้องเป็นเต็ม 30 ซึ่งผมยังไม่ได้ใส่ตัวชี้วัดอีกตัวชี้วัดหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ กดบันทึก ทีนี้ผมลองลงตัวนี้ดูนะครับ ตัวชี้วัดที่6นะครับ ตัวชี้วัดที่6ผมจะลงเป็น คะแนนเต็ม4คะแนนนะครับ ตัวชี้วัดที่6ผมก็จะลงให้นักเรียนอาจจะทั้งหมดให้ 3.5 นะครับ จากนั้นคุณครูก็คลิกบันทึกครับ โอเคครับ ลองเข้าดูครับ เห็นไหมครับ คะแนนตัวนี้ก็จะ 3.5 เมื่อกี้ 5.5 ใช่ไหมครับ บวกกับ 3.5 ก็จะได้เป็น 9 ครับ นะครับ เป็น 9 อันนี้คือคะแนน ระหว่างเทอมนะครับ เทอม1ที่รวมทั้งหมดนะครับ ฝั่งขวามือ ส่วนฝั่งซ้ายมือตัวนี้คือคะแนนตัวชี้วัดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ